สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่คลองถมค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาตามหาอะแดปเตอร์นะคะ เพราะว่าจากคลิปวิดีโอก่อนเนี่ยคือแอดมินเนี่ยซื้อไมค์ลอยมาถูกไหมคะแล้วทีนี้มันต้องใช้คู่กับอะแดปเตอร์แล้วก็มีอีกอย่างนึงที่แอดมินจะซื้อก็คือไขควงอันเล็กนะคะสำหรับรถที่แบบเป็นรถของเล่นแล้วต้องใช้ไขควง เวลาจะใส่ถ่านหรือแกะถ่านนะคะ ซึ่งเราก็จะตามหากันที่นี่ก่อนนะคะ อย่างอื่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราลองตามหาอะแดปเตอร์กันก่อนเลยแล้วกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ที่นี่มีร้านอเมซอนด้วยนะคะจัดตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ น่านั่งมากๆเลย ค่ะ อันนี้ก็คือเราอยู่ภายในห้างนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะว่าที่นี่เนี่ยมีอะแดปเตอร์ไหม ที่นี่จะรับซ่อมโทรศัพท์มือถือ
ผมซื้อจากเว็บ
มีขายโทรศัพท์ ขายไอโฟน ก็ที่นี่ก็จะมีตั้งกล้องด้วยนะคะ ที่ตั้งกล้องตั้งโทรศัพท์มือถือหูฟังมีทุกรูปแบบนะคะ ค่ะ มีอะแดปเตอร์เดี๋ยวเราลองถามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ ที่นี่มีอะแดปเตอร์สำหรับไมค์ลอยไหมคะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าร้านไหนมีอะแดปเตอร์ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กนะคะ J Pink Mobile นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไป ดูตรงจุดที่แอดมินนะคะซื้อไมค์สายตัวนี้มานะคะแต่ว่าแอดมินจะ เข้าไม่ได้ ตากล้องค่ะ ไปทางไหนนะคะ ทางนี้นะคะ จะมีหลาย หลายช่องหลายซอยค่ะ แอดมินจำไม่ได้นะคะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่มีอะแดปเตอร์ไหมคะพี่
อะแดปเตอร์ไหน
อะแดปเตอร์แบบ สำหรับไมค์นะคะ อันนี้คือเอาตัวอย่างมา ด้วยเลย เนี่ยค่ะ
อ๋อสำหรับ
ใช่
มี มีแบบตัวอย่างไหมคะว่าต้องการประมาณไหน
มีตัวอย่างค่ะ ก็เดี๋ยว มีหนูแคปภาพเอาไว้อะค่ะ จากที่เขาใช้คู่กันปกติค่ะเดี๋ยว ค่ะตอนนี้นะคะแอดมินก็ลองถามดูแล้วนะคะ จากร้านที่แอดมินนะคะ ซื้อไมค์สายตัวนี้มานะคะ ก็คือ ที่นี่นะคะไม่มีอะแดปเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่ค้านะคะสุดแสนจะใจดีและน่ารักนะคะพี่นีน่าโฟนบุ๊กนะคะ ก็แนะนำให้เราไปด้านหน้าทางด้านนู้นนะคะ ก็คืออยู่ตึกเดียวกันเลย ค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะคะ ว่ามีอะแดปเตอร์ไหมขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ที่นี่มีอะแดปเตอร์ขายไหมคะ สวัสดีค่ะ ที่นี่มีอะแดปเตอร์ขายไหมคะ ที่ใช้คู่กับบลูทูธนะคะ
ไปด้านหน้านู้น
เดี๋ยวเราลองตามหาไปเรื่อยๆนะคะ ว่าที่ไหนมีบ้าง
ด้านหน้า ด้านหน้าตึก
เดี๋ยวเราจะลองไปที่ด้านหน้าตึกกันดูนะคะ
ร้านนี้อะลูก มีไหมลองถามดูที่ลูก
เดี๋ยวเราลองถามดูทุกๆร้านดูนะคะ ร้านนี้มีหูฟังบลูทูธด้วยนะคะ ระวังกระจก อันนี้เข้ายังไง
ก็ปิดนะลูกกดเนี่ยกด ถามเลยถามเลยลูก
สวัสดีค่ะ ที่นี่มีอะแดปเตอร์ขายไหมคะ เป็นอะแดปเตอร์แบบที่ใช้กับ เวลาทำยูทูบเบอร์นะคะ ค่ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราลองหาไปเรื่อยๆนะคะตามร้านต่างๆ ที่คลองถมนะคะจะมีร้านรับซ่อมมือถือนะคะหลายร้านนะคะ อันนี้เป็นพวกรับซ่อมมือถือนะคะ เราจะลองดูว่าตรงไหนมี สวัสดีค่ะ
อันนี้
ที่นี่มีอะแดปเตอร์ขายไหมคะ
อะแดปเตอร์อะไรคะ
เป็นอะแดปเตอร์ที่ใช้คู่กับอันนี้ค่ะ
อันนี้ยัง
เนี่ยค่ะ
โอเคอย่างมัน
เนี่ยค่ะใช้คู่กับไมค์ลอยที่ทำ YouTube นะคะ
อะแดปเตอร์ไม่มีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะที่นี่นะคะก็ยังไม่มีอะแดปเตอร์นะคะ แต่ว่าหลักๆนะคะ ก็จะมีเป็นพวกสายชาร์จ แล้วก็หูฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ที่ร้านนี้มีอะแดปเตอร์ขายไหมคะอะแดปเตอร์ที่ใช้คู่กับไมค์ลอยแบบนี้ค่ะ แล้วอันนี้คือเป็นอะไรเหรอคะ อ๋อ คือหูฟังกับสายชาร์จ ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะก็ที่นี่นะคะก็ยัง หาอะแดปเตอร์ไม่เจออีกเช่นเคยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปตามหาไขควงอันเล็กกันค่ะ อันเล็กอันจิ๋วนะคะ ส่วนอะแดปเตอร์เดี๋ยวเอาไว้แอดมินนะคะ ค่อยลองไปดูที่สยามพารากอนชั้น3นะคะว่ามีไหม ค่ะ แล้วภารกิจต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหา อะไร ไขควงอันเล็กกันนะคะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าไขควงอันเล็กเนี่ย มีอยู่ที่ร้านไหนบ้างซึ่งจะอยู่ด้านนอกนะคะ ตามมาเลยค่ะ โอ้ยน่ารักมากน่ารักน่าเอ็นดูนะคะเนี่ย ค่ะก็ถ้าจะให้ผลิตของต่างๆนะคะก็จะขายโทรศัพท์มือถือหูฟังอุปกรณ์ประกอบมือถือแล้วก็อุปกรณ์ประกอบคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ ที่แน่ๆก็คือหลายร้านนะคะ จะเป็นร้านที่รับซ่อมโทรศัพท์มือถือค่ะ แล้วก็ที่คลองถมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แล้วก็มีร้านที่รับซื้ออีกหลายร้านเลยนะคะ นี่ค่ะนี่เป็นช่วงคลองถมตอนเย็นนะคะ เพราะว่าเรามาเดินกันในช่วงตอนเย็นค่ะ มีพัดลมตัวใหญ่ก็มีด้วยนะคะ มีของหลากหลายอย่างนะคะให้เลือกซื้อ มีร้านที่ขายเกี่ยวกับกระป๋องสีก็มีนะคะ นี่นะคะจะมีหลากหลายอย่างนะคะ มีไฟสวยงามตกแต่งนะคะ นี่ก็คือตกแต่งทั่วไปเลย แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบเป็นพวกจักรยานไฟฟ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ หรือสเก็ตบอร์ดของที่นี่ก็มีนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ที่ทำความสะอาดรถ แล้วก็ทำความสะอาดพื้น หรือจะเป็นไม้ตียุงนะคะ แบบว่าตีรวดทีเดียวคล้ายๆตีเทนนิสไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองข้ามไปดูกันนะคะ เขาก็จะเป็นร้านที่ขาย รถมอไซค์แบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีสกูตเตอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองตามหาร้านที่ดูแล้วน่าจะขายไขควงเล็กๆนะคะ แล้วก็สำหรับ ใครนะคะที่ เปลี่ยนพวกลูกล้อนะคะชนิดต่างๆนะคะทุกรูปแบบนะคะก็จะมีอยู่ที่ร้านนี้เลยนะคะ เป็นร้านที่เปลี่ยนลูกล้อแบบว่าทุกรูปแบบเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นลูกล้อ เกี่ยวกับ สกูตเตอร์หรือว่าจะเป็น มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้านะคะ
ยาขัดเคลือบเงารถให้ใหม่ไฟเหลืองขัดได้
ยาขัดเคลือบเงารถก็มีนะคะ เราจะลองดูนะคะว่าตรงไหนจะมีร้านไขควงร้าน
เราหันหน้าออกมาจาก
บ้าง
KFC นะหันหน้ามาจากถนนปุ๊บให้เดินซ้ายออกมา พอเดินตรงมันก็ตรงสี่แยกปุ๊บให้เลี้ยวซ้ายเห็นไหม
เดี๋ยวเราจะลองถามคนแถวๆนี้ด้วยนะคะเพราะว่าแอดมินก็ไม่ได้มาเดินคลองถมนานมากพอสมควรนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่า ส่วนไหนนะคะที่มีไขควงที่แน่ก็คือมีที่ดักหนูจับหนูด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ไล่หนูบ้านนะคะ เข็มขัดนะคะ สายคล้องรถ หลากหลายรูปแบบนะคะ และที่นี่ก็จะเป็นร้านที่เป็นแบบไฟนะคะสวยงาม ก็ ลอง ก็ใครที่ชอบขาย แก้วสวยๆนะคะก็คือร้านนี้เลยนะคะแก้วน่ารักสวยๆแนวคิดก็มีแบบนี้ก็มานะคะ คนอะไรน่ารักก็มีด้วยนะคะ มีแบบหลายแบบให้ทำนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะจะมีนกขายด้วยนะคะก็คือขายในราคา200นะคะ ขายถูกมากๆเลยนะคะแล้วเราจะลองถามร้านนี้ดูนะคะว่า สวัสดีค่ะ ไขควงอันเล็กนะคะที่ไข แบบพวกตัวไขควง
ไขควงเล็กๆเหรอ
ใช่ค่ะก็คือจะไข ตัว
นาฬิกาเหรอ
เนี้ยค่ะ เป็นตัวเนี้ยค่ะ
ไหน ไขควงเหรอ
ใช่
ไขควงต้องเข้าไปข้างในเนี่ยไขเครื่องมือถึงจะเอาไป
ร้านไฟเหรอ
เนี่ยตรงนี้
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ฝั่งนั้นอ่ะฝั่งนั้นก็ได้ฝั่งไฟเนี่ย
ค่ะแล้วก็
ลองรถ
ได้ตามหาดูแล้วนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็คือเราได้รับข้อมูลมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองตามหาดูนะคะว่าฝั่งนี้มีของอะไรไหม นี่เป็นที่เก็บช้อนนะคะ ช้อนส้อมทุกอย่างนะคะสำหรับช่วงโควิดนะคะอันนี้กำลังดี ก็เวลาใครปวดหลังปวดไหล่นะคะคือที่นี่จะมีขายนะคะ ทั้งตรงส่วนที่เป็นข้อเท้าส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ อันนี้เราก็มีกระเป๋าใส่ถุงด้วย เราจะลองหาดูไปเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างที่ตามหาดูนะคะแอดมินนะคะก็จะรีวิวร้านต่างๆไปด้วยนะคะ อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นร้านตัดน้ำฝนนะคะนี่คือเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับที่ตัดน้ำฝนของรถยนต์ แล้วก็ มีที่ฉีดกันแมลงอะไรพวกนี้ด้วยนะคะขัดเคลือบเงารถให้สวยงามนะคะ มีกาวร้อนด้วยนะคะ เราดูซิว่าจะมีร้านไหนเอ่ยแล้วก็มีร้านเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดก็มีนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่คลองถมในราคาย่อมเยาค่ะ ก็มีร้านที่เป็นขัดเสื้อผ้าสวยๆก็มีนะคะ ลองติดตามหานะ ลองไปเรื่อยๆนะคะ ร้านเสื้อผ้า ใจนะคะว่าทางร้านเนี่ยเขาปิดไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เย็นมากแล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะก็มีเครื่องกรองน้ำขายด้วยนะคะ คือเดินหาดูฝั่งนี้แล้วนะคะที่ก็จะเกี่ยวกับไขควงอันเล็กนะคะ ซึ่งไขควงอันเล็กนะคะ ก็ดูท่าจะ ค่อนข้างหายากหน่อยนะคะ ลองหาตามร้านต่างๆดูนะคะว่ามีไหม มีร้านขายอลูมิเนียมด้วยนะคะ ผู้ชายค่ะ ก็นาฬิกาต่างๆเลย ที่นี่นะคะจะมีครบเลยนะคะ ทั้ง นาฬิกาทั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีไขควงอันเล็กไหมคะ
ไขควงนี่ต้องซื้อรอบๆครับ ในนี้ไม่มี
ค่ะ ค่ะ ไขควงต้องซื้อรอบนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูรอบๆกันนะคะ อันนี้คือมีเครื่องชั่งน้ำหนักสำหรับผักผลไม้ก็มีนะคะ เป็นเครื่องชั่งขนาดเล็กก็มีค่ะ ชั่งน้ำหนักเรา ก็ ของที่เกี่ยวกับ ของเล่นเด็กก็มี อันนี้คือเป็นกระดาษถุงเท้านะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดเหมือนกันนะคะแล้วก็ เครื่องไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้ารถไฟฟ้านะคะมี รถ มีลูกบอลลูกเล็กๆด้วยนะคะ ก็เกี่ยวกับพวงมาลัยรถนะคะ มีร้านค้าขายด้วยนะคะ อุปกรณ์เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไดร์ที่นวดหรือว่าจะเป็นที่ สวัสดีค่ะ ที่นี่มีไขควงอันเล็กไหมคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะก็ถึงไงนะคะ วันนี้ถ้าไม่ได้ไขควงหรืออะแดปเตอร์นะคะแอดมินก็มาไม่เสียเที่ยวเปล่านะคะเพราะแอดมินถือว่าแอดมินเนี่ยได้มารีวิวของเซ็กซ์ต่างๆที่คลองถมนะคะในช่วง มีเกียร์หลากหลายรูปแบบก็มีนะคะ นี่คือจะเกี่ยวกับรถทั้งหลายเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นกล้องวงจรปิดนะคะสำหรับ ใครที่อยู่บ้านนะคะแล้วกลัวว่าอุ๊ยจะมีคนมา ขโมยของหรือเปล่านะคะ สามารถซื้อได้ที่คลองถมเลยนะคะ เป็นกล้องวงจรปิดที่แบบหลากหลายรูปแบบมากค่ะ
แต่ว่าถ้าเราเอาแค่ตัวหมุนนี่เราก็หาสายอื่นมาใส่ก็ได้ไงมันก็ถูกขึ้นไง
สวัสดีค่ะ ที่นี่มีไขควงอันเล็กขายไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ แต่ก็ยังไม่มีจุดที่ เลยนะคะ
คู่80ใส่ถึงคู่
อ๋อ เยอะมาก
คู่8
สวัสดีค่ะ ที่นี่มีไขควงอันเล็กขายไหมคะ
ไขควงไม่มีค่ะ
ไขควง นะคะ สำหรับค่อนข้างหายากพอสมควรนะคะ เพราะส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นไขควงอันใหญ่มากกว่า ไขควงอันเล็กเนี่ยจะเป็น หายากนะคะแบบเป็นไขควงที่ไขน็อตที่ตรงแรก จะเป็นน็อตที่ นี่ก็จะเป็นกล้องเหมือนกันนะคะ กล้องวงจรนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะซื้อของให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ ก็มี ของเล่นหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็ อันนี้สำหรับใครที่กลัวงูนี่คงไม่กล้ามองแน่นอนค่ะ ของเล่นเด็กผู้หญิงผู้ชายมีหมดนะคะ
โอ้ยว่างเปล่าเต็มเลย
ฉันถึงได้ไปเริ่มหยอดใหม่ เดี๋ยวเราจะทาง เดี๋ยวเราจะออกทางข้างนอกนะคะ แล้วก็ลองตามหาไขควงดูอีกสักรอบนึงนะคะ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะสวยๆนะคะสำหรับวันคริสต์มาสนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะตกแต่งบ้านมาสวยๆนะคะ มีไฟตกแต่งสวยงามนะคะประดับประดาค่ะ สวยแล้วก็ราคามากๆเลยนะคะ
ตอนนั้นเฮีย
ร้านนี้ก็มี
ใช่อย่างเงี้ยขายดีก็สู้ไม่ไหวราคา
สวัสดีค่ะ ที่นี่มีไขควงอันเล็กขายไหมคะ
ไปขายอะไรฮะ
ใช้ขัน ตัวแบบนี้ค่ะน็อตอย่างเงี้ยค่ะ
แฉกก็
ค่ะมันเป็นแฉกๆอะค่ะ
หรือเป็นยาว
สี่แฉก
อ๋อสี่แฉกมี จะไซส์ขนาดไหนอ่ะ ตัวยาวหรือตัวสั้น ขนาด3 นิ้วพอไหม
เดี๋ยวต้องขอลองดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้ดู
ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นน็อตตัวเล็กนะคะ
เนี่ยไซส์ขนาดนี้
เนี่ยไซส์เล็กหน่อย ก็หัวเล็กจะเป็นอย่างนี้
ถ้าคุณจะเล็กกว่านี้จะเป็นไขควงขันแว่นละ
แว่นแล้ว
ค่ะ ลองเอาเป็นไขควงขันแว่นได้ไหมคะ
ได้
มันจะขายเป็นชุด
อันเนี้ยได้เหยาๆหนูเห็นน็อตแล้วใช่ไหม
เห็นไหมคะ
เออใช้ได้
เนี่ย มันจะมีแบน3แฉก3
พวกนี้มันขายเป็นชุด
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ขายเป็นตัว
ค่ะ
แต่เนี้ยแกนเล็กแล้วตัวเนี้ย
อันเนี้ยเล็กสุดแล้ว
ค่ะ
เล็กสุดแล้วครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเอาอันเนี้ยค่ะตัวหนึ่ง
ได้ครับ
ค่ะ
อันนี้อยู่อันละ50 บาทครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ไม่เอาอันนี้มาเลยส่งมาเลย
เดี๋ยวเราไว้เนี่ยไว้นี่เลยไว้นี่เลย
แล้วตอนนี้นะคะในที่สุดนะคะเราก็ได้ไขควงมาแล้วนะคะ
ไอ้ดิ้งทอนตังค์ให้น้องกัน
ฝากชื่อร้านหน่อยค่ะพอดีหนูเป็นยูทูบเบอร์ชื่อร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านชัชวาลครับ
อ๋อค่ะร้านชัชวาลนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ในนามบัตรผมมีครับ
อ๋อค่ะทางร้านนี้นะคะจะมีนามบัตรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะชัชวาลนะคะนามบัตรค่ะของทางร้านนะคะก็คือสำหรับใครที่อยากซื้อไขควงหรือว่าซื้อเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆคือมาที่นี่ได้เลยนะคะ
เครื่องมือช่างครับ
ค่ะก็คือเกี่ยวกับเครื่องมือช่างทั้งหมดนะคะค่ะก็
ขอบคุณมากครับ
สำหรับใครที่ชอบนะคะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะซึ่งวันนี้นะคะภารกิจของเราก็สำเร็จแล้วค่ะก็คือตามหาไขควงได้แล้วแล้วเดี๋ยวอะแดปเตอร์นะคะเราจะค่อยไปดูกันที่สยามพารากอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ